สวัสดีครับวันนี้ผมก็จะมาแจกไฟล์ล็อกหัว Android นะครับ เป็นโปรดูดหัวดีๆแน่นอนครับร้อยเปอร์เซ็นต์ครับก็อย่าลืมนะครับไฟล์ดีๆก็ต้องร้าน Red Shop เท่านั้นนะครับ ก็ไม่มีอะไรมากครับ Red Shop บริการขายโปร Free Fire อันดับหนึ่งในประเทศไทยครับ ก็ไปดูคลิปได้เลยนะครับ ก็ตัวที่ผมใช้นะครับก็คือของร้าน Red Shop นะครับ ตัวฟรีก็จะแจกไว้ในเมนนะครับ ไปดูในคลิปได้เลยครับผมครับ ก่อนจะไปดูคลิปนะครับวันนี้ผมก็จะมารีวิวเว็บของร้าน Red Shop นะครับบริการขายโปร Free Fire อันดับหนึ่งครับก็จะมีไฟล์ดูดหัว Android ไฟล์ดูดหัวนะครับก็พาร์ทเนอร์ พี ซี นะคะคนดังแล้วก็โปร อาร์ วี นะครับแล้วก็โปร พับจี นะครับยอบรายการแนะนำก็จะมียิงดูดหัวไอเอสลงหาจีบอกครับแล้วก็จีบอกแล้วก็ไฟล์ขยายหัวนะครับเริ่มมองอรู้หลายสีครับแล้วก็ล็อกหัวของ iOS นะครับกันแบนร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับไม่ไม่ไม่มีบัมไม่มีแบนแน่นอนครับก็สินค้ามีเยอะแยะมากมายครับอย่าลืมไปรับ Red Shop
แนบอยู่หลังไอ้อันนี้ว่าลานจอดรถอะ
ยอมรับว่าหลง ยอมรับว่าผมคลั่งไคล้ที่พูดว่ารักคุณไป
ไป
แต่ใจไม่ได้หลอกคุณ
ไป
หัวปากหัวปั๊มผมหลงอยู่ในคุณแล้วแต่คุณจะการุณ เลยนะ ก็เพราะว่าชอบหลงไหลในตัวคุณ ถ้าได้รักกันคงเป็นบุญ เธอสวยและมีเสน่ห์เกินจินตนาการ ก็เลยมาพำมาเพ้อในเพลง อยากให้รู้ว่าคือฉันเอง ที่เขียนเพลง